ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow ประธาน อี ซี บี ยันภาคธนาคารยูโรโซนแข็งแกร่ง เยอรมนีนัดหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ร้องขึ้นค่าแรงรับมือเงินเฟ้อ ลาวเตือนประชาชนระวังฝุ่นพิษห้ามเผาขยะทุกชนิด คาเมลาแฮร์ริสให้คำมั่นเพิ่มลงทุนแอฟริกาพร้อมเสริมพลังสตรี Warner Brothers เตรียมเปิดสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์ที่โตเกียว ประธาน อี ซี บี ยันภาคธนาคารยูโรโซนแข็งแกร่ง นางคริสติน รากาดประธานธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี พร้อมระบุว่าธนาคารมีความแข็งแกร่งและ อี ซี บี พร้อมเต็มที่ในการจัดหาสภาพคล่องให้แก่ระบบการเงินในยูโรโซนในกรณีที่จำเป็น คำกล่าวของประธาน อี ซี บี มีขึ้นหลังจากหุ้น Deutsche Bank ดิ่งลงเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนื่องจากผู้คนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับเสถียรภาพของธนาคารยุโรป นายโอลาฟ โชลส์นายกรัฐมนตรีเยอรมันกล่าวเพิ่มเติมว่าบรรดาธนาคารในยุโรปมีเงินทุนเพียงพอในระดับสูง ผลจากการที่ทุกฝ่ายเร่งทำงานในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพร้อมชี้ว่า Deutsche Bank ได้ผ่านการปรับโครงสร้างและมีการปรับรูปแบบธุรกิจให้ทันสมัยรวมทั้งเป็นธนาคารที่สามารถทำกำไรอย่างมากจึงไม่มีเหตุผลต้องวิตกเกี่ยวกับอนาคตของธนาคาร เยอรมนีนัดหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ร้องขึ้นค่าแรงรับมือเงินเฟ้อ การเดินทางทั่วเยอรมนีปั่นป่วนหลังจากสหภาพแรงงานรายใหญ่สองแห่งในภาคคมนาคมนัดหยุดงานประท้วงทั่วประเทศตั้งแต่เที่ยงคืนวันจันทร์เป็นเวลาหนึ่งวันอันส่งผลให้รถไฟและรถโดยสารงดวิ่งสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งเป็นสนามบินที่คับคั่งที่สุดของเยอรมนียกเลิกการจราจรทางอากาศทั้งหมด ขณะที่สนามบินมิวนิกซึ่งคับคั่งรองลงมาประกาศว่าจะไม่มีเที่ยวบินโดยสารในวันอาทิตย์และวันจันทร์ สมาคมสนามบินระบุว่าการนัดหยุดงานทำให้ผู้โดยสารเกือบ สามแสนแปดหมื่น คนไม่สามารถโดยสารเที่ยวบินได้การหยุดงานครั้งใหญ่ในรอบ สามสิบ ปีเป็นการเคลื่อนไหวล่าสุดของสหภาพแรงงานภาคคมนาคมท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้ขึ้นค่าแรงร้อยละ สิบถึงสิบสอง สืบเนื่องจากเงินเฟ้อพุ่งไปอยู่ที่ระดับมากกว่าร้อยละแปดหลังจากรัสเซียบุกยูเครนส่งผลให้ราคาอาหารและพลังงานสูงขึ้น ลาวเตือนประชาชนระวังฝุ่นพิษห้ามเผาขยะทุกชนิด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของลาวเตือนประชาชนให้ระวังมลพิษทางอากาศหลังพบมลพิษสูงแต่ระดับอันตรายในแขวงหลวงพระบางอุดมไซ หลวงน้ำทาบ่อแก้ว นครหลวงเวียงจันทร์คำม่วน และสวรรณเขต ลาวระบุว่าการเผาตอสังและไฟป่าทำให้เกิดมลพิษทางอากาศระดับที่เป็นอันตรายต่อหลายภูมิภาค โดยเฉพาะในเขตหลวงพระบาง ข้อมูลเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม บ่งชี้ว่าดัชนีคุณภาพทางอากาศของหลวงพระบาง อยู่ในระดับที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพ โดยความเข้มข้นของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงถึง สองร้อยเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทางการแนะนำประชาชนในพื้นที่ให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง และสวมหน้ากากอนามัย พร้อมสั่งห้ามเผาขยะทุกรูปแบบในฤดูแล้ง เนื่องจากมีส่วนก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ คามาลาแฮร์ริสให้คำมั่นเพิ่มลงทุนแอฟริกา พร้อมเสริมพลังสตรี นางคามาลาแฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐที่เป็นสตรีผิวสีคนแรก ให้คำมั่นว่าสหรัฐจะเพิ่มเงินลงทุนในแอฟริกา และช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ระหว่างการเยือนแอฟริกา เจ็ด วัน ท่ามกลางการแข่งขันจากจีนที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพลในแอฟริกา แฮร์ริสระบุว่าการเยือนครั้งนี้เธอต้องการส่งเสริมให้มีการลงทุนมากขึ้น เสริมพลังทางเศรษฐกิจให้แก่สตรี เด็ก และนักธุรกิจรุ่นใหม่ รวมถึงสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อรับมือการท้าทายจากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จีนได้ลงทุนจำนวนมหาศาลในแอฟริกา รวมถึงการลงทุนด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และทรัพยากร ขณะเดียวกัน อิทธิพลของรัสเซียก็เริ่มขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ Warner Brothers เตรียมเปิดสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์ที่โตเกียว Warner Brothers เตรียมเปิดสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์แห่งที่สองของโลกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในเดือนมิถุนายน เพื่อให้แฟนๆ ได้เข้าทัวร์และสัมผัสกับประสบการณ์เบื้องหลังการถ่ายทำภาพยนตร์แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นฉาก อุปกรณ์ สถานที่ถ่ายทำจริง ไปจนถึงเครื่องแต่งกาย สตูดิโอแห่งนี้เป็นสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์แห่งที่สองของโลก หลังจากเปิดสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์ที่กรุงลอนดอนของอังกฤษไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมีผู้เยี่ยมชมมาแล้วกว่า สิบเจ็ด ล้านราย นอกจากนี้สตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์ในกรุงโตเกียวยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวธีมแฮร์รี่พอตเตอร์ในอาคารใหญ่ที่สุดในโลก โดยคาดว่าผู้เยี่ยมชมจะใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงในสถานที่แห่งนี้